ถ้าคุณมาที่กวางโจวแล้วคิดว่าจะได้กินอะไรที่เหมือนประเทศไทยคิดผิดแล้ว อันดับแรกคือถ้าเกิดคุณสั่งชามะนาวมา คุณจะได้ชาใส่มะนาว เน็ตๆเลย อย่าไปหวานน้ำเชื่อมเหี้ยอะไรไม่มีแดกกันแบบอย่างนี้เลย มันเป็นน้ำกับมะนาวเพียวๆนะครับ ถ้าคุณสั่งกาแฟมา หรือกินน้ำแข็งเต็มแก้วก็คิดผิดอีกเหมือนกันเพราะน้ำแข็งจะมีอยู่5ก้อน ถ้าเติมน้ำแข็งเสียอีกกี่หยวนนะฮะเติมนะ
3 หยวน
เติมน้ำแข็ง3หยวน
15 บาท
แล้วเนี่ย
15 บาท
อะไรนะเนี่ยไอ้วานิลามอคค่าแดกไปเจอแต่โอวัลตินอ่ะ ก็พิจารณาดูชื่อร้านเนี่ยครับ $1 Coffee นี่เลย มาชิมกันได้ นี่อันนี้ไม่ได้กาแฟทำให้หายง่วงนะ โมโห เลยหายง่วงพี่เอ้ยก็ลองดูแล้วกันนะฮะ อย่าคาดหวังว่าจะเหมือนประเทศไทย
อันนี้เรานั่งอยู่ตรง
รู้ว่าอยากพูด
บอกนิดนึงว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ตรงแหล่งช้อปปิ้ง
ครับ
ใต้ดินซึ่ง
ฮะ
กว้างและยาวและก็ใหญ่มากด้วย ตีตาเต่า ตีตา ตีตาเต่า ตีตาเก้า
สี่ตาเก้า
ตีตาเต่า ตีตาเต่า
อ๋ออย่างนี้แถวนี้ขายของแพงใช่ไหมฮะ
ก็ขายส่งด้วยแล้วก็ ขายปลีกด้วยซึ่งราคาขายปลีกก็จะแพงกว่าปกตินะคะ
เข้าใจแล้วโอเค
แต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่เพราะยังไม่ได้ไปถามราคาเดี๋ยวนั่งพักเหนื่อยก่อนแล้วค่อยเดิน
เดี๋ยวลองไปดูกัน ได้นะก็อย่าลืมมากินกันได้นะร้านนี้ <laughs> อย่าคาดหวังกับมันนะครับเข้าใจไหมครับเข้าใจแล้วโอเคเจอกันใหม่ครับ